สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องพี่พิซซ่าเป็นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำปุ่มแบบนี้ค่ะ นี่ ไม่ใช่ นี่ตรงนี้เราก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่ Play Store ค่ะ ก็ให้ทุกคนเลยนะคะ ก็กดคำว่าค้นหาแอปและเกมแล้วทุกคนก็เขียนตามเราเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เขียนงองู ต่อมาให้เขียน คอควายค่ะ แล้วจากนั้นเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลดค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็กดเปิดนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดตกลง แล้วก็กดมาที่ ผู้ควบคุมการอนุญาต และทุกคนก็กดให้ พวกนี้นะคะ ให้ปุ่มพวกนี้มันทำทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ถ้าอันไหนนะคะทำไม่ได้ก็เปิดไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงเพชรสีเหลืองค่ะ ไม่ต้องกดนะคะ แต่ลูดค่ะ ลูด แล้วก็จะมาหน้านี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ทำได้ใช่ไหมคะทุกคน ง่ายมากๆเลย บ๊ายบายนะคะ